ชาววัดโอ้โหมุมนี้นี่ดูใส่ฝนหนักทีเดียวนะครับกลับ เอาละครับทีมเยือนสุโขทัยเคลียร์เริ่มเกมก่อนครับอยู่ในชุดสีน้ำเงินนะครับบุกจากซ้ายไปขวาขณะที่พีทีประจวบนี่ไม่ได้ยิงครับ เราจะโดนโต้ครับมาติวซินโยไปแล้วครับพลเอกหลุดตำแหน่งไปแล้วด้วยนะครับ มาติวซินโยมีจอร์จบัจโจครับอยู่ทางขวา มองแล้วครับบัจโจเปิดเสาแรกครับยิงโอ้โห โฉบเข้ามาครับลูกนี้เอเลียสแต่ว่าไม่เข้ากรอบ
เลียสเอมานูเอลครับได้ยิงนะครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบนะครับ นี่ครับวิ่งโฉบมาได้ของสุโขทัยนี่ไปแพ้กันสิบเอ็ดคนในแดนตัวเองหมดเลยนะครับแล้วรอสวนครับ
เอาแต่ให้ลูกนี้สวยครับจิรพันธ์แลบขึ้นไปทางขวา มองนะครับต่างปอบโยนเข้ามาขึ้นไปมองเน่งเน่งโอ้โหปัดได้ครับ โอ้ super save เลยกิติพันธ์แสนสุขลูกนี้ครับลูกมงของโรดิโกดิอาส
โกดิอาสมงกดลงพื้นแล้วนะครับนี่ครับโอ้โหแบบนี้รับยากแต่ว่า กิติพันธ์แสนสุขครับ
เล่นต่อได้ หน้ากรอบเขตโทษ หลีกไม่ได้นะครับต้องคืนมาตั้งใหม่พลเอก ชาววัดไหลต่อโลแมงยอดลูกนี้ตกบนคานครับโอ้โห
โอ้โห
แล้วบอล
นี่ครับ ไหลมาแล้วก็วิ่งโฉบมาเอานะครับของโรแมงอับรอง แล้วเปิดเหมือนกึ่งชิปนะครับลูกนี้ไม่ถึงแล้วนะครับ กิติพันธ์แต่ว่าบอลไปชนคานหลังออกไปครับ
โอ้แล้วตรงกลางว่างเลยครับเอเลียส เอเลียสเอ็มมานูเอลง้างทำท่าจะยิงแล้วลองยิงลูกนี้โอ้โหวัฒนชัยปัดบาโจซ้ำติดเซฟ มาติวซินโยอีกทีก็ยังติดครับโอ้โหแต่ว่ามีธงไปแล้วครับ
โอ้โห
ตัววัฒนชัยสะใจจริงๆ
ได้เซฟได้ครับวัฒนชัยสะทองจันทร์ครับแม้จะมีเสียงนกหวีดมาแต่ว่าเซฟครั้งนี้สร้างความมั่นใจกับวัฒนชัยได้เยอะเลยครับดูครับบอลแทงทำได้ดีเลยครับลูกนี้ เนี่ยครับโยมยิงครับ ทางด้านของ โรเมอูมาตินครับแล้วก็รับกระชอกมานะครับของวัฒนชัยแล้วก็ตามด้วยบาโจตามด้วยมาติอุสซินโยแต่ว่ามีแนวรับที่เคลียร์ออกมาได้ครับโอ้โหเบราโด
ข้างในนี่มีเอ็ดการ์เมนเดสรออยู่นะครับกับตาอัวได้มาคืนสหรัฐกดลูกนี้ครับโอ้โหกิติพันธ์คูบออกมายังอยู่ครับเอ็ดการ์เมนเดสมงหลีกใกล้สหรัฐเข้าซ้ายยิงโอ้โหไม่ตรงนี่ครับโอ้โห
เท้าครับดูครับ ไหลมาการนลินครับแล้วมาจบด้วยเท้าขวาของสหรัฐกิยาโรจน์ครับแต่สุดท้ายกิติพันธ์ครับทุบออกมาได้ครับแล้ว
ทางซ้ายเติมไปแล้วครับพลเอกจิรพันธ์ข้าม ถึงพลเอกได้ครับ ดีต่อโอ้โหท่ายากหน่อยแม่ลงไปครับลองแล้วบอลไหลไปเข้าเอ็ดการ์เมนเดสโอ้โหโคชาน
เอา ภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับวิ่งโฉบมาแล้วแต่งบอลกดด้วยเท้าซ้ายครับบอลไปชนคานล่าง แล้วตกมาลูกนี้ ยังไม่เห็นว่าตรงเส้นหรือข้ามเส้นครับโอ้แต่ว่า
คืนมานิกเทเลอร์ มีอีกหนึ่งดาวรุ่งที่โคเตียดันขึ้นมานะครับจิติพัฒน์ให้มาปาดลูกนี้สารัชชาร์จจ่อจอครับโอ้โหเข้ามือกิติพันธ์
โอ้โห
โอ้ลูกชาร์จของ
ดูครับจากริมเส้นด้านขวานะครับบอลจิตติพัฒน์ครับไหลต่อมาให้กับสหรัฐแล้วไหล
สารัชจิ้มมาจิติพัฒน์ยิงติดบล็อก จีรพันธ์ เอ็ดการ์เบเดสเปิดลูกเดียวยิงปัดข้ามคานครับ
โอ้โห ครับดูครับเมนเดสเปิดมาแล้วบอลมาเข้าทางสหรัฐครับตวัดยิงบอลตกพื้นครับเนี่ยครับรับ ยากแล้วนะผู้รักษาประตูแต่ว่ากิติพัฒน์ยังกระโดดปัดออกหลังไม่ได้ครับ โอ้โหไม่เสียประตูครับสุโขทัย เอฟซี โอ้ต้องชมกิติพันธ์แสนสุขนะครับ
จะได้มีโอกาสกันอีกสักครั้งหรือเปล่าครับทั้งสองทีมโดนหวดลูกนี่โอ้โห โรเมโอครับเตะสารัตดิ้นไปเลย แต่ว่ากฎต้องเป็นกฎครับถ้าเข้าข่ายนี่ต้องไปดูครับ เอาละครับเดี๋ยวดูครับว่า นี่หมายความว่า เปาโค้ชศิวกรเนี่ยมองว่าใบแดงนะครับ เพราะว่าในสนามเนี่ยคุณอลงกรณ์นี่ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ตัดสินว่าเป็นใบแดงนะครับ
ดู วี อาร์ เรียบร้อยแล้วเรียกมาครับจะยกเลิกใบเหลืองหรือเปล่าครับ
เรียบร้อยครับ
ครับยกเลิกใบเหลืองแล้วก็เป็นใบแดงครับ เจ้าตัวก็รู้อยู่แล้วนะครับ โรเมโอมาร์ตินส์นะครับ
โอ้แต่ว่าโรเมโอจังหวะแบบนี้
แต่ นี่ครับโอ้ย ดูเสียวแทนเลย
แล้วก็หมดเวลาครับโอ้โหสุดท้ายทำอะไรกันไม่ได้ครับเกมที่สามารถสเตเดียมครับ